ขออัญเชิญ ท่านเทพยดาเจ้าพร้อมทั้งเทวดา ผู้ร่วมงานเทวดา ผู้ได้ช่วยเหลือสัตว์โลกทั้งหมดทั้งทีมงาน เมตตาเสด็จมาเป็นประธานด้วยเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุท่านเทวดามาแล้วเทวดามาเมตตาแล้ว เทวดามาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้ว ท่านเทวดาองค์ไหนองค์ใด เสด็จมา เพื่อที่จะ บอกกล่าว มาเมตตาประทานพรสาธุอาท่านเทวดา อันนี้มาใกล้ๆ ไม่รู้เรื่อง สาธุท่านเทวดาองค์ไหนองค์ใด ได้เคยเสด็จมาหรือเปล่า สาธุสาธุสาธุ ขออนุโมทนาได้มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีโปรดสัตว์อ่าขอเชิญเอ่ยพระนามใกล้ๆเออนั่นแหละวาง องค์ใดเอ่ย สาธุ ขอเอ่ยพระนามด้วย
ท่านเจ้าเอ๋ยเอ่ยพระนามกันนั่นหรือ ท่านก็คือจำไม่ได้หรือกระไรหนอ เคยมากล่าวทำงานร่วมกันพอ ท่านเจ้าหนอจำไม่ได้หรือกระไร
ขออภัยอย่าง อย่างสุดซึ้ง เยอะเหลือเกินเทพเทวดา เสด็จมากัน แล้วก็ผ่านมาในร่างอ๋อ เอ๊นี่องค์ไหนวะเจ้าแม่ทับทิมเหรอ
น่าจะ
อ่าเจ้าแม่ทับทิมมาแล้วเหรอ
อืม แม่กวนอิม
อ๋อแล้วเคยมาตอนที่ทำงานไหว้เจ้าจีนอะไรวะ
ตอนไหนไม่ได้
ตอนนู้นเลยวันตรุษจีนน่ะ
อ๋อจุดจริง
จัดอย่างเรียบร้อย ของบูชาบวงสรวง ของเส้นของไหว้ของบูชาอ่า สาธุ ขอเอ่ยพระนามให้ลูกหลานได้รู้ด้วย
คงไม่เป็นทางการหรอกท่านเอ๋ย จะเอ่ยนามหรือไม่เอ่ยกระไรหนา ก็ไม่ได้เบียดเบียนอะไรค่ะ
ไอ้นี่มัน อ้วนไปหน่อยอันนั้นดีกว่า
ไม่มีอะไรหนามากมายเลย
ก็เพื่อให้ทุกคนได้รู้ด้วยและจะได้ไปบอกกล่าวลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ที่ไม่ได้มาที่แห่งนี้จะได้รู้ว่า มหาเทพ ได้เสด็จมาแล้วชื่อองค์ใดจะได้อธิษฐานจิตได้ช่วยประกาศเป็นทางการด้วย
อันขอท่านได้โปรดเมตตาหนา อันที่มาไม่ได้รบกวนหนอ มากราบไหว้ขอพรนั่นแหละพอ มากล่าวหนอกล่าวขานกันนั่นแหละ
ก็ไม่มีปัญหาเรามาทักทายเรามาแสดงความคิดถึงกันแต่กรุณาเอ่ยพระนามด้วย
อันพระนามนี้หนอไม่ยากแล หากท่านแท้เพ่งพินิจดูนั่นหนอ อันจะบอกได้ก็ได้แหละพอ ไม่ปกปิดหนอหลอกท่านเอ๋ย
อาสาธุขอบพระคุณที่ไม่ปกปิดพระนาม
สีหวังอู่
อ๋อซี่หวังหมู่อ๋ออ๋อ
นั่นหนอ
ซี่หวังหมู่อ่า เป็นมเหสีของ ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ ซี่หวังหมู่อ่า พระแม่ฟ้าพระแม่ดินอ่า พระแม่แห่ง สวรรค์ได้เสด็จมา <laughs> ท่านมีอะไรจะแนะนำบอกกล่าวบ้าง องค์พระแม่เจ้าซี่หวังหมู่ ไม่ได้มานาน นั่งรอท่าน <laughs> พระแม่ กรุณา ได้ แสดงเจตจำนง บอกกล่าวจุดประสงค์แนะนำ สิ่งที่ จะต้องทำจะต้อง ให้เกิด ในสถานที่แห่งนี้ด้วย ถึงวันเวลา ที่จะต้อง บูชาเทพเจ้าจีนแล้วหรือยัง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เมื่อไรหนอจะเอ่ยออกมานั่น เมื่อไรหนอจะกล่าวขานถึงกัน บัดนี้นั้นรออยู่แล้วแหละท่านแล
ก็เพื่อให้ เพื่อให้เป็นที่พอใจของเทพยดาเจ้าจีนทั้งหลายขอได้โปรดกำหนดวันมาเลย
กำหนดหนอวันนั้นหรือท่านนั่นเอ่ย องค์เทพเอ่ยคงไม่กำหนดหรอก จะขอบอกให้องค์ท่านนั่นแล ประกอบแท้สะดวกหนาเมื่อไรเอ่ย
ก็ ต้องตรงกับวันสำคัญทาง ทางประเพณีจีนอะไรหรือเปล่า
ไม่จำเป็นหรอกท่านเอ๋ย วันใดเลยนั่นได้แหละหนา หากวันใดมีความศรัทธา นั่นแหละหนาพร้อมเพียงกันแหละท่านแล
วันนี้วันที่สองเดือนห้า เอาเป็นว่า สามสิบวันจากนี้ไปสองเดือนหกได้ไหม
สุดแต่ท่านจะนั่นหนอจะเอ่ยนามสุดแต่ท่านจะเอ่ยขานนั่นแหละหนอวันไหนก็ได้นั่นแหละพอเพราะนี่หนอก็รอกันนั่นแหละ
อ่านับจากนี้ไปสามสิบวันบรรดา ลูกหลาน บรรดาลูกหลานของเทพยดาเจ้าจีนทั้งหลายโปรดทราบ องค์แม่เจ้าซี่หวังหมู่ มเหสีเอกของท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ ได้เสด็จมาแล้ว ได้มา เมตตาบอกกล่าวและอยากให้กำหนดวันเพื่อเหล่าเทพจีนทั้งหลาย จะได้เสด็จมาร่วมในพิธีนี้ใช่ไหม และเราจะได้จัดเตรียมให้ถูกต้องก็ขอ พระแม่ได้รับทราบว่านับจากนี้ไป สามสิบวันประมาณวันที่สองเดือนหก จะทำพิธีนี้บูชาบวงสรวงเทพยดาเจ้าจีนทั้งหลาย ทั่วทั้งจักรวาลสาธุ
ก็ได้แลท่านเอ๋ยไม่ว่าหรอก ก็มาบอกกล่าวขานนั่นแหละนะ เห็นท่านนิ่งๆนั่นแหละครับ เทวดามากราบทูลแหละท่านเอ๋ย องค์พระแม่เอายังไงกันเล่า เทพเจ้าเขารอกันอยู่หนา ไม่สั่งการอะไรบ้างกระไรค่ะ เดือดร้อนหนาอาจนั่งไม่ได้เลย
ก็รอคนที่มีความรู้ รอคนที่มีความสัมพันธ์กับเทพยดาเจ้าจีนจะได้หวั่นไหวสถานสะเทือนจะได้แสดงตัวออกมาจะได้ขอความรู้ความ ร่วมมือ
ไม่ได้มาขู่เข็นใช่ไหมท่าน
ไม่ขู่เข็น
ไม่ได้มาเข็นใจใช่ไหมหนา
ไม่เลย
แค่มาเอ่ยขานปรึกษาแหละครับ
สาธุ
หากท่านหนาสะดวกก็ยินดี หากท่านนั้นไม่สะดวกก็ไม่ว่า แต่ให้รู้ว่ามีเฝ้ารอ แล้วแต่ท่านจะเอ่ยขานนั่นแหละหนอ ไม่ได้มาขอบังคับและท่านเอ่ย
เข้าใจและก็มีอยู่ในแผนอยู่แล้วเพียงแต่คนที่จะเกี่ยวข้องเขายังไม่ได้แสดงตัวแสดงตนอย่างชัดเจน ถ้าเขายังไม่ได้ขยับเขยื้อนเราก็จะทำของเราเป็น ทางการโดยด่วนเลย
แค่กล้วยหวีหนึ่งนะท่านเอ๋ย ส้มนั้นเลยก้าวรุ่งนั่นแหละหนา ขนมเปี๊ยะนั่นนำมาแหละครา น้ำชาหนาห้าชุดนั่นแหละเอ๋ย อันผัดเส้นอันยาวๆสีเหลืองเหลืองด้วยปลาเทืองด้วยเห็ดหอมนั่นแหละหนอ อันกำยานหอมกลิ่นนั่นแหละพอแค่นี้หนอก็ชื่นใจ อะไรเอ่ย
ก็คงจะได้อย่างที่ปรารถนาแต่คงไม่สมพระเกียรติอาจจะจัดเต็มจัดให้เหมาะสม
อันพระเกียรตินั้นหรือท่านเอ๋ย ทิ้งวางเลยไปนานแล้วแหละหนาอันพระเกียรติไม่ได้มีหรอกคราแต่ยังว่าศรัทธามนุษย์แล อันมนุษย์แหละท่านเอ๋ย จะเอ่ยกันนั่นแหละหนอให้ความรักเมตตาหรือกระไรพอ ความศรัทธาหนอนั่นแหละท่านเอ๋ย
พระแม่ยังเฝ้าอยู่ที่รูปเหมือนนี้ และรอรับฟังคำขอร้องขอเมตตาขอความช่วยเหลืออยู่ณ รูปเหมือนอันศักดิ์สิทธิ์นี้อยู่หรือเปล่าพระแม่เจ้า
อันท่านเองเชิญมาไม่ใช่หรือ ให้อยู่จำตรงนี้ใช่ไหมท่าน
สาธุ
และจะให้ไปไหนกันเล่าหนอ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไปนั้นก็เหมือนทิ้งหน้าที่พอ นั่นแหละหนอจึงต้องอยู่แหละท่านเอ๋ย
อาจะได้เป่าประกาศให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายได้รู้ว่าพระแม่อยู่ที่นี่ พระแม่รอฟังอยู่พระแม่เมตตาอยู่คอยช่วยเหลืออยู่พระแม่เขามีฤทธิ์มีเดชมากเขาแม่มีบารมีสูงส่งใครเดือดร้อนอะไรให้ไปขออธิษฐานต่อพระแม่ซี่หวังหมู่พระมเหสีเจ้าแห่งเง็กเซียนฮ่องเต้ บัดนี้ได้รู้เรื่องราวแล้วก็จะได้เป่าประกาศไปให้บรรดาสัพพะ ลูกศิษย์ทั้งหลายได้ตื่นตัวได้เตรียมตัวได้มาร่วมกันประกอบพิธีในครั้งนี้สาธุ
หมดการแล้วใช่ไหมท่าน งั้นลากันก่อนนะท่านเอ๋ย
ขอบพระคุณแม่เจ้าที่เสด็จมา บัดนี้ได้รับข่าวสารแล้วจะได้จัดเตรียม จะได้เตรียมตัวจะได้บอกกล่าวจะได้ทำให้เกิดความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกประการก็ขอพระคุณขอพระแม่เจ้าจงเจริญ
ขอลาท่านก่อนแหละหนอ มาคราวนี้อย่าถือโทษโกรธเลยท่าน ไม่ได้มารบกวนอะไรกัน แค่ส่งสัญญาณนั่นแหละหนอ มาให้ความเคารพนั่นแหละพอ ซี่หวังอู่หนอขออภัย
ขอพระแม่เจ้าจงเจริญบารมีเต็มเปี่ยม ทรงพระเจริญ เรียบร้อย อ่า